แต่ก็รู้ได้ที่ไหนว่าคนเราเนี่ยท่านทั้งหลายจะนึกว่าท่านไม่ใช่พระคนฟังเนี่ยไม่ใช่พระ อะไรอะไรก็ดีสู้พระไม่ได้อย่างนั้นเลย ถ้าคิดอย่างนั้นมันก็ผิดนี่ฉันจะเล่าเรื่องผู้หญิงที่เก่งกว่าพระให้ฟัง เอาไหมล่ะฟังไหมไม่ต้องถามนะวันนี้พูดคนเดียวนี่แอบไปถามชาวบ้านที่ไหน คนฟังถ้าตอบมาอีกตอนนี้ฉันก็ไม่รู้เรื่องแล้ว ไอ้เสียงมันอยู่ในเทป <coughs> อะไรจะไล่ฟังคนหนึ่งชื่อเขียน จะไม่ดีนะยายเขียนแต่ว่าแกเขียนหนังสือไม่เป็น แต่ทำไมพ่อแม่ดันไปชื่อเขียนก็ไม่รู้ แกอยู่อำเภอบางประมาจังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากพวกฉันขึ้นกรรมฐานกันแล้วประมาณเดือนเศษแกก็มาขึ้นกรรมฐานเป็นวันพฤหัส ในวันพฤหัสเป็นวันครูท่านในพรรษาและมีคนมาขึ้นกรรมฐานไม่ขาดพวกต่างจังหวัดมักจะมากันเรื่อยๆเมื่อมากันแล้วขึ้นกรรมฐานแล้วก็จะอยู่ฝึกกับหลวงพ่อปานประมาณเจ็ดวันบ้างสิบห้าวันบ้างบางคนก็ถึงเดือนบ้างนั่นก็ภาระในการกินอยู่หลับนอนก็เป็นเรื่องของหลวงพ่อปาน ยายเขียนแกมาเจริญกรรมฐานกับหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานก็ให้แกเจริญอานาปานุสติกรรมฐานควบพุทธานุสติกรรมฐานควบกสิณสามอย่าง อานาปานุสติกรรมฐานคือพิจารณาลมหายใจเข้าออกเข้าออกให้รู้ว่าลมเข้าลมออกหายใจสั้นหรือหายใจยาว พุทธานุสติกรรมฐานคือเวลาหายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจออกภาวนาว่าโธอันนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานควบกรรมฐานสองอย่าง แล้วก็ให้พิจารณาเพ่งรูปพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งให้จับตามองให้จำได้หลับตาไปเวลาภาวนาให้นึกถึงภาพพระองค์นั้นด้วย อันนี้เป็นกสิณนี่ท่านท่านฉลาดท่านโบราณท่านฉลาดแต่โดยมากท่านสอนกรรมฐานแบบนี้ ถ้าคนมีอัธยาศัยไม่เฉพาะท่านให้กรรมฐานคราวเดียวสามอย่างร่วมกัน และเป็นเหตุให้ได้สมาธิได้ง่ายเพราะการเพ่งภาพกสิณและการจับลมหายใจเข้าออกอันนี้ เราต้องสองอย่างในเป็นสภาพของฌานสี่ทั้งคู่ เมื่อยายเขียนอำเภอบางประมาแกมาขึ้นกับหลวงพ่อปานแล้วก็หลับตาไอ้หลับตาตอนต้นบอกสมาทานแล้วก็หลับตาแต่ก็ก็ลืมตาขึ้น ท่านก็บอกว่ามาเขียน พยายามคนนั้นมาเขียนจะได้ดีภายในไม่ช้าเนี่ย ถ้ารู้ด้วยรู้จริงๆ นิยมเขียนคนนั้นแกมาเจริญร่วมกับหลวงพ่อปานคือฝึกอยู่ที่วัดสามวันหลวงพ่อปานก็บอกว่าไม่เขียนกลับบ้านได้แล้ว <coughs> ก็ทำเองได้แล้ว ถ้าวันหลังถ้ามีอะไรสงสัย ข้องใจแล้วก็ไม่เขียนมาถามฉันได้เดี๋ยวให้ลูกเขียนถือหนังสือมาถามก็ได้ นั่นว่าฉันจะอธิบายให้ไปเขียนไม่ต้องไปมาบ่อยๆเพราะไปมาลำบากไอ้สมัยนั้นน่ะเลยยงเลยยนมันไม่ค่อยจะมีหรอก เออจะไปทีก็มีเรืออยู่เวรเดียวเขาออกแต่เช้า ถ้าไม่ทันอีลำนั้นก็ต้องพายเรือไปหรือไม่ก็ต้องเดินไป ถ้าพายเรือไปก็หมายความตั้งแต่เช้าตรู่จนกระทั่งค่ำเลยจะถึงอำเภอบางปะมา ถ้าเดินตั้งแต่เช้าก็จะถึงก็บ่ายพอเดินลัดทุ่งได้นั่นมันเป็นอย่างนั้นสมัยนั้น รถเรือหายากแม่เขียนเขาก็กลับบ้านก็อยู่ในตลาดอำเภอบางปะมา พอกลับมาแล้วไปสักเจ็ดวันเสร็จๆปรากฏว่าลูกเขามาตามหลวงพ่อปาน เขามาเล่าให้ฟังว่าตอนเช้าเห็นแม่ไม่ออกมาจากห้องเขาเรียกเท่าไรแม่ก็ไม่ได้ยิน นี่ก็เลยช่วยกันงัดประตูเข้าไปปรากฏว่าแม่นั่งสมาธิเฉยหายใจก็เกือบไม่หายใจหายใจลมละลวยน้อยๆหลวงพ่อปานถามว่ามีใครไปแตะแตะต้องร่างกายมาแล้วเปล่าเขาบอกว่าเปล่าบอกว่าดีแล้ว ท่านก็บอกให้กลับก่อนบอกพรุ่งนี้ฉันจะไป วันนั้นท่านก็เป่าหมู่เทวฤทธิ์บอกว่าวันนี้ยายเขียนไปเที่ยวพระจุฬามณีคนขึ้นกรรมฐานผู้หญิง ไปเที่ยวได้แล้วไปพระจุฬามณีใครจะไปดูเขียนเที่ยวบ้างเอาก็แล้ว ทุกคนอยากรู้ทั้งพระทั้งฆราวาสติดตามท่านไปประมาณร้อยเศษ เป็นนั้นว่าเจ้าของบ้านไม่มีสถานที่รับรองต้องไปพักวัดสวนหงส์ตรงกับอำเภอบางปะมา แล้วท่านก็พักอยู่ที่นั่นท่านบอกว่าตั้งแต่วันเธอเห็นว่าแม่เธอไม่ตื่นนั่งไม่ตื่นไม่รู้สึก ครบเจ็ดวันเมื่อไรให้เธอมาบอกฉันแต่เช้าบอกคณะลูก ท่านไปพักที่ไหนก็ลาภเกิดกับวัดนั้นคนไปหามากมาย วัดนั้นกำลังจะสร้างศาลาท่านก็เลยโปเปบอกบุญสร้างศาลาส่ง กว่าจะกลับก็ได้เงินให้วัดนั้นหมื่นเศษสมัยนั้นหมื่นหนึ่งก็เรียบร้อยศาลาสร้างไม่เหลือ หมายความไม่มีอะไรจะเหลือสร้างอีกแล้วเงินหมื่นเยอะแยะเหลือแหละไม่เหมือนสมัยนี้ศาลาหลังตั้งหลายแสน สมัยโน้นจริงๆบางศาลาบางหลังเขาสร้างสองสามพันก็เสร็จ แต่หลังนั้นเมื่อหลวงพ่อปานไปเขาแล้วเขาก็เลยขยายแปลนไปหลายแบบขยายหน้าขยายหลังกลายเป็นเงินหมื่นบาทพอดี เมื่อถึงวันที่เจ็ดลูกลูกชายของโยมเขียน ก็ข้ามาบอกหลวงพ่อปานบอกว่าวันนี้เป็นครบวันที่เจ็ดแล้วครับ ท่านก็บอกพวกเราไปดูกัน ไม่รู้ว่าไปดูอะไร เมื่อท่านข้ามเรือไปพวกเราก็ข้ามตามฉันก็ไปด้วยทุกคนก็ไปพระที่นั่นก็ไปพระเจ้าของวัดก็ไปชาวบ้านเยอะแยะ โอ้ล้นหลามวันนั้นตลาดอำเภอบางปะมาข้าวแกงขายรวย คนมายิ่งก็ดูงานวัดซะอีกครับบอกว่าที่อำเภอบางปะมาเนี่ย ไม่เคยมีคนมากเท่านี้มีงานอะไรอะไรประจำปีก็ไม่เคยมีคนมากขนาดคนมากจริงๆเขายิ่งรู้ว่าหลวงพ่อปานไปด้วยอย่างนั้นเปิดกันใหญ่ เมื่อท่านข้ามไปแล้วท่านก็สั่งให้ลูกสาวบอกต้มข้าวต้มไว้ ให้เละทีเดียว แล้วอาหารนั่นก็อย่าใช้เป็นชิ้นเอาอาหารอ่อนๆไอ้ปลาตายๆแล้วก็ได้ต้มลงไปด้วยให้เป็นอาหารเรื่องข้าวต้มข้าวต้มปลา เพราะเครื่องปรุงที่เหนียวเหนียวแข็งๆห้ามใส่เด็ดขาด เขาก็ถามว่าโจ๊กได้ไหมเขารับลูกชายเขาถามบอกเออมีโจ๊กก็ดี เขาก็เลยไปจับโจ๊กเอาไว้ พอประมาณบ่ายสักหนึ่งโมง ยายเขียงก็รู้สึกตัว ลืมตาขึ้น พอเห็นหลวงพ่อปานแกก็ก้มลงกราบหลวงพ่อก็บอกว่าโยม รับทานข้าวต้มซะก่อนร่างกายจะได้มีกำลัง เพราะร่างกายไม่ขาดอาหารมาเจ็ดวันแล้วแกก็บอกไม่เป็นไรเจ้าค่ะอีฉันอิ่มเจ้าค่ะอิ่มใจเหลือเกินท่านก็ไม่ยอม ท่านให้รับทานโจ๊กแกก็รีบกินเพราะแกกลัวจะไม่ได้คุยกับหลวงพ่อปาน เมื่อรีบกินเสร็จหลวงพ่อปานก็ถามเรื่องราวว่าโยมเรื่องราวมันไปยังไงมายังไงยังได้นั่งหลับตาไปถึงเจ็ดวันอย่างนี้ ความจริงแล้วไม่ใช่ท่านไม่รู้ท่านรู้แต่ก็อยากจะให้โยมเนี่ยก็เล่าให้ฟัง แล้วคนอื่นจะได้รู้ตามความจริงจากปากคำของแกเองโยมเข็งแกก็เล่าให้ฟังบอกว่า ฉันก็มาปฏิบัติตามที่หลวงพ่อสั่งอยู่ค่ะ พิจารณาลมหายใจเข้าออกภาวนาหายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธ แล้วก็เพ่งรูปพระพุทธเจ้ารูปพระพุทธรูปจำเขาไว้ นี่ตอนวันนั้นรู้สึกว่ารูปแจ่มใสรูปพระที่เพ่งไว้หลับตาไปเห็นภาพแจ่มใสกลายสภาพเป็นประกายพรึกแพรวพราวสวยสดงดงาม มีอารมณ์ตั้งมั่นไอ้อย่างนี้เขาเรียกกันว่าฌานนะ เข้าถึงระดับฌาน เมื่อมีอารมณ์ตั้งมั่นดีแล้วก็ปรากฏว่ามีพระสงฆ์องค์หนึ่งรูปร่างสวยมากอายุประมาณสามสิบปี เดินถือดอกบัวมาสามดอกมาถึงก็มาชวนเราถามว่าโยมจะไปไหว้พระจุลามณีไหม แกก็บอกว่าอยากจะไปเจ้าค่ะแต่ว่าไปไม่ได้ พระท่านบอกว่าถ้าโยมจะไปแล้วก็อาตมาจะจะพาไป แกก็ตกลงแกก็จับมือ พาจูงไป จูงไปตามทางบอกว่าทางใหญ่ขาวสะอาดขึ้นไปเขตพระจุลามณี พอขึ้นไปถึงแล้วก็พาเข้าไปในภายในพระจุลามณีภายในเจดีย์นะ เข้าไปในนั้นท่านบอกว่าจะเข้าไปไหว้พระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า พอเข้าไปแล้วแทนที่จะเห็นเขี้ยวแก้วเป็นเขี้ยวธรรมดากลับไปเห็นพระพุทธเจ้า นั่งมีฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการแจ่มใส สวยสดงดงามบอกว่าดูแพรวพราวสวยงามมาก ดูแล้วไม่อิ่มไม่เบื่อก็เข้าไปถวายนมัสการ รูปพระพุทธปฏิมากรและรูปเปรียบของพระพุทธเจ้าหรืออาจจะเป็นบารมีของพระพุทธเจ้าจริงๆก็ได้ ทรงแย้มพระโอษฐ์บอกว่าสวยงามมากเหลือเกิน เห็นว่าพระองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์แล้วแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร มันนั่งชมพระบารมีอยู่พักหนึ่ง เห็นบรรดาพระทั้งหลายเข้าไปนมัสการพระแต่ละองค์มีเนื้อเป็นแก้ว สดใสมีรัศมีกายสว่างครับประเดี๋ยวหนึ่งพระองค์ที่พาไปก็ชวนออกมาข้างนอก บอกว่าประเดี๋ยวบรรดาพรหมและเทวดาทั้งหลายจะเข้านมัสการโยมออกไปชมข้างนอกเถอะ ก็พาแกมานั่งอยู่ที่มุมด้านทิศตะวันตก เฉียงใต้ของพระจุฬามณี แกบอกว่าพระจุฬามณีสีหลากสวยสดงดงามประดับประดาแพรวพราวด้วยแก้ว พื้นก็เป็นแก้ว ถ้าประเดี๋ยวเดียวเทวดาและพรหมทั้งหลายต่างก็มากันเป็นกลุ่มๆมานมัสการพระพุทธเจ้า รู้สึกว่ารัศมีกายสว่างไสวมากเครื่องประดับกายก็สวยสดงดงามมองดูแต่ดูดูเพลิดเพลินเจริญใจเจริญตาเจริญใจ มองไม่อิ่มไม่เบื่อแต่ละคนสวยสดงดงามจริงๆท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนเดินมาเฉียดแกใกล้ๆแกก็หันมายิ้มทุกคนยิ้มเหมือนกัน แต่แกก็บอกว่าแกไม่อยากมองดูตัวแกตัวแกมันสวยไม่เท่าเขา มองเขาเพลิดเพลินทั้งผู้หญิงผู้ชายหาคนแก่ไม่ได้มีแต่คนหนุ่มทั้งนั้น พอนั่งอยู่สักครู่เดียวพระองค์นั้นก็บอกว่าโยมกลับเถอะ เวลานี้ที่เมืองมนุษย์เจ็ดวันแล้วร่างกายจะทนไม่ไหว แกขออยู่สักประเดี๋ยวหนึ่งพระองค์นั้นท่านก็บอกไม่ได้หรอกโยม อยู่ไม่ได้ร่างกายจะทนไม่ไหวเวลานี้ มันเจ็ดวันเข้าไปแล้ว ต้องรีบไป แล้วแกก็พาจูงกลับมา ตอนนี้ท่านทั้งหลายผู้ฟังคงจะสงสัยว่าพระทำไมจูงมือผู้หญิงได้แต่ความจริงภาพที่เป็นทิพย์อันนั้นไม่เป็นอาบัติ เพราะว่าจิตใจที่จะเกิดราคะจริตมีความกำหนัดในระหว่างเพศย่อมไม่ปรากฏ อันนี้ขอให้เข้าใจไว้ อย่านึกว่าอะไรอะไรที่เขาห้ามในเมืองมนุษย์ในเวลาสภาพเป็นผีแล้วก็ห้ามนะก็ไม่ได้ห้ามแต่พระองค์นั้นถ้าไม่มีจิตกำหนัดพระองค์นั้นจะเป็นใครก็ทราบไม่ได้ นี่เป็นอันว่าการปฏิบัติกรรมฐานไม่ใช่ว่าจะทำได้ดีแต่พระ แต่ความจริงกันแล้วทวัดตามความจริงคนที่ได้ความดีรวดเร็วจริงๆนั่นก็คือผู้หญิง ผู้ผู้หญิงไม่รู้สึกว่าได้เปรียบจริงๆพวกฉัน เมื่อเวลาเห็นผู้หญิงมาขึ้นกรรมฐานพวกเราก็พากันยกนิ้ว ว่าตัวเด่นมาอีกแล้ว เพราะแต่ละคนที่เป็นผู้หญิงโดยมากนำไปปฏิบัติตรงปฏิบัติถูกตามแบบตามแผน เพราะกรรมฐานนะถ้าจะปฏิบัติได้ดีจริงๆนะต้องปฏิบัติแบบโง่ๆไม่ใช่คนอวดฉลาด ผู้ผู้ชายในโดยมากมักจะเป็นคน โง่แกมหยิ่ง เป็นคนอวดฉลาดถือว่าตัวได้บวชบ้างมีความรู้ เรียกว่ายาวไม่แค่หางอึ่ง แต่ว่าคิดว่ารู้มาก อวดวิเศษคิดหน่อยคิดนี่ ครูสอนอย่างนี้ก็ทำอย่างโน้นครูสอนอย่างโน้นก็ไปอย่างนั้นมีอารมณ์ฟุ้งซ่าน อย่างนี้ก็เรียกว่าไปไม่ได้ไกล มันแบบการเดินทางไอ้เดินไม่ตรงถ้าแวะโน่นแวะนี่มันจะไปถึงปลายทางได้ยังไง สำหรับพวกผู้หญิงมีอารมณ์ดีอยู่สองอย่างคือหนึ่ง ผู้หญิงไม่รู้อะไรมามากเมื่อครูสอนยังไงปฏิบัติตามนั้น ประการที่สองการตัดสินใจโดยฉับพลันการตัดสินใจเด็ดขาดผู้หญิงดีกว่าผู้ชายนี่เป็นปกตินะตามธรรมดาเป็นปกติ เรียกว่าการตัดสินใจเฉพาะหน้าฉับพลันผู้หญิงรวดเร็วกว่าผู้ชายมาก อาจจะตัดสินใจอะไรก็ตามอย่างเด็ดขาดคิดอยากจะฆ่าตัวตายเดี๋ยวฉันฆ่าตัวตายฉันก็ยังได้ คิดอยากจะด่าใครที่การถนนหนทางไม่ด่าด่าอย่างนี้ก็ทำได้ผู้ชายทำไม่ได้ ไอ้ที่ว่าอย่างนี้ไม่ใช่เป็นนามผู้หญิงว่าเป็นคนเลวแสดงเห็นว่าผู้หญิงตัดสินใจได้รวดเร็วฉับพลัน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะการที่ไม่ทะนงตนไม่อวดรู้ไม่อวดปฏิเสธนั่นแหละครูสอนยังไงปฏิบัติตามนั้นอย่างนี้ได้เป็นเหตุให้เข้าถึงสมะธรรมะสูงได้อย่างรวดเร็ว นี่เป็นอารมณ์อันหนึ่งที่ผู้หญิงจะพึงได้ฉะนั้นส่วนมากการปฏิบัติพระกรรมฐานผู้หญิงมักจะได้ดีกว่าผู้ชาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมถะนะด้านฌานถ้าด้านวิปัสสนาญาณผู้หญิงเองก็มีความทุกข์มากกว่าผู้ชาย เพราะภาระทางบ้านเป็นหน้าที่ของผู้หญิงการเลี้ยงลูก การดูแลความเป็นอยู่พอกินและไม่พอกินภายในบ้านเป็นหน้าที่ของผู้หญิง ผู้หญิงจิตเป็นทุกข์อยู่เป็นปกติเมื่อให้พิจารณาตามทุกข์ในทุกขอริยสัจ ผู้หญิงย่อมจะเห็นทุกข์ได้ง่ายนี่เป็นความดีของผู้หญิงที่เป็นกำไรอย่างยิ่งในการปฏิบัติพระกรรมฐาน ไอ้ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่จะไปยกย่องสรรเสริญเกินพอดีที่ประสบมานั้นมันเป็นอย่างนั้น